เราจะมีการเคลื่อนไหวระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2565 คู่ขนานกับการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก
เป็นเพียงเครื่องมือ นะครับทางการเมืองเพื่อ เกิดการปะทะกันขึ้นมาก็จะออกแถลงการณ์นะบอกว่าปะทะกันไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น เพื่อจะได้ให้เห็นถึงทุน ที่ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน เป้าหมายทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาก็เป็นเพียงผู้ให้การสนับสนุน นะครับม็อบ3นิ้วในการเคลื่อนไหวก่อความวุ่นวายในการประชุมเอเปก จะประสบความสำเร็จไหมยาก นะครับแต่เมื่อไหร่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น หลังจากที่มีคำสั่งห้ามชุมนุมไปแล้ว นะครับ เมื่อนั้นเขาก็จะออกแถลงการณ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็ เรื่องของการประชุมเอเปกการจัดม็อบขึ้นมาซึ่งผมอธิบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไปแล้วนะครับว่าต้องการกดดันรัฐบาลให้มีการยุบสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งภายในเดือนธันวาคมคือวันที่24ธันวาคมแต่ประเด็นที่น่าสนใจ ปรากฏว่ามีองค์กรต่างชาติอย่าง Amnesty นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์
จะมีการเคลื่อนไหวระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2565 คู่ขนานกับการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก เพื่อผลักดันข้อเรียกร้องอย่างถึงที่สุดรวมถึงขอประกาศเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศให้ร่วมจับตาเรียนรู้เรียกร้องและเคลื่อนไหวเพราะคนไทยจะไม่ได้อะไรจากเอเปกในเงื้อมือของประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับก็มีองค์กรร่วมลงนาม 74 องค์กรนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวกัน 16-18 ในระหว่างนี้พี่น้องสื่อมวลชน มีอะไรจะถามไหมครับ
สอบถามแนวทางการเคลื่อนไหวอะค่ะรูปแบบการจัดกิจกรรมจะประมาณไหนแล้วก็คาดการณ์ว่าคนจะมาเข้าร่วมมากน้อยแค่ไหน
ใน ตอนนี้ก็วางไว้2แบบเนาะนะครับหนึ่งก็คือว่า เหมือนจากที่พูดก็คือเรื่องของข้อมูลในเวทีเอเปกนะครับถือว่าเป็นจุดอ่อนมากนะครับที่พวกเราแทบจะไม่รู้ซึ่งผมคิดว่าการใช้ช่วงเวลาวันที่ 16 17 นะฮะก็จะเป็นเวทีคู่ขนานนะครับซึ่งเราก็จะพยายามจัดเวทีที่จะบอกข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งนะครับให้คนในสังคมไทยรู้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเรียกร้องเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าช่วยไปติดตามและก็ช่วยกันสร้างการสื่อสารให้มันรับรู้กัน
ความแตกแล้วที่แท้3นิ้ว NGO จับมือแอมเนสตี้ต่างชาติป่วนไทย เพจดังแฉแอมเนสตี้ส่งเอกสารภายในให้ทีมงานทั่วโลกเตรียมสนับสนุนผู้ประท้วง โดยวางแผนจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในงานประชุมเอเปก 2022 ที่ประเทศไทย สอดประสานกับม็อบ 3 นิ้ว ที่ออกแถลงการเตรียมจัดม็อบคู่ขนาน คัดค้านงานประชุมเอเปก โดยเพจเดอะเมตตาดี ได้โพสต์เอกสารและข้อมูลว่า เรื่องใหญ่แล้วนะวิ สรุปพวกมึงจะไม่ให้ประเทศสงบสุขบ้างเลยใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวจัดให้ หลังจากเก็บมือเก็บเท้าเจียมเจียมมาพักใหญ่ จนกระแสไล่แอมเนสตี้เริ่มซาลงนั่นละฮะคุณผู้ชม มันก็มากวนตีนเราอีกครั้ง ล่าสุดแบบสดๆร้อนๆมีเอกสารฉบับหนึ่ง ถูกเผยแพร่ออกมาโดยแอมเนสตี้เอง เอกสารนี้ชื่อว่า Protect the Protest Flagship Campaign on the Right to Protest and People's Movement Operational Plan June 2022 December 2023 เอกสารนี้เกี่ยวกับอะไรนะเหรอ ข้อมูลชุดนี้คือเอกสารที่ Amnesty ได้กำหนดการแทรกแซงในหลายประเทศ โดยมีการกำหนดเป้าประสงค์ กำหนดวิธีการ และตั้งปฏิทินไทม์ไลน์ตั้งแต่กลางปี 2022 ไปจนถึงปลายปี 2023 และไทยก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายในการปฏิบัติการเคลื่อนไหวสนับสนุนกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลไทยในทุกโอกาส โดยใช้ข้ออ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพ และในเอกสารนี้ก็บ่งชี้ชัดว่า แอมเนสตี้ยังคงเคลื่อนไหวช่วยเหลือพวกม็อบ3นิ้วต่อไป เหมือนที่ทำมาตลอด ทั้งการออกมาปกป้องผู้ก่อเหตุจลาจล ปกป้องผู้กระทำความผิดม.112 ปกป้องคนปล่อย fake news ในโลกออนไลน์ และปกป้องอาชญากรคดีอื่นๆ อีกมากมาย โดยอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่ แต่ในเอกสารชุดนี้มีส่วนหนึ่งที่ระบุว่า แอมเนสตี้เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหว โดยการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือ Solidarity ระหว่างเครือข่ายนักเคลื่อนไหวทุกกลุ่ม ทั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวฝ่ายประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมไม่ประชาธิปไตยเลย กลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มชาวบ้านเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกิน และนักเคลื่อนไหวทุกๆกลุ่ม เพื่อให้สามารถร่วมกันเคลื่อนไหวประท้วงต่อต้านรัฐบาลไทยต่อไปได้ และในเอกสารของ Amnesty ยังบอกอีกด้วยว่า มีเป้าประสงค์ในการเคลื่อนไหวคัดค้านขัดขวางการประชุมเอเปก 2022 และเคลื่อนไหวเพื่อหวังผลสำหรับการเลือกตั้งในปี 2023 แบบนี้เห็นได้ชัดเจนว่าไม่ว่าม็อบนั้นๆจะหัวรุนแรงหรือไม่ก็ตามจะฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาก็ไม่สำคัญขอให้ได้ไล่รัฐบาลได้เป็นพอ และหลังจากที่เอกสารชุดนี้หลุดออกมาไม่นานสำนักข่าวสมพรนิวส์ก็รายงานข่าวเมื่อคืนว่า เครือข่ายราษฎรประกาศเตรียมก่อม็อบประท้วงคู่ขนานป่วนการประชุมเอเปกวันที่ 16-18 พฤศจิกายน ส่วนเพจ Facebook Amnesty International Thailand ก็โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่าแถลงการร่วมเจ้าหน้าที่รัฐไทยต้องยุติการดำเนินคดีโดยในภาพแถลงการร่วมก็มีโลโก้ NGO ที่เป็นเครือพันธมิตรเดียวกันหมด ฮันแน่พวกหล่อนทำตัวมีพิรุธอีกแล้วนะนี่พวกหล่อนเคลื่อนไหวตามตำราของ Amnesty เป๊ะๆเลยนี่หว่าเอกสารมาปุ๊บแถลงข่าวจัดม็อบปั๊บ นั่นหมายความว่าทุกกลุ่มทุกก๊วนที่ออกมารวมตัวประท้วงช่วงเอเปกก็อาจจะมีองค์กร EAB หรือ Amnesty ที่ช่วยสนับสนุนการเคลื่อนไหวเพราะตัว Amnesty ร่างเป้าประสงค์ออกมาเองเลยว่าต้องเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ทุกกลุ่มในการประท้วงแล้วพวกเครือข่ายราษฎรและ Amnesty International Thailand ก็ทำตามตำราของมันจริงๆด้วย ฉะนั้นเครือข่ายคนรุ่นใหม่กลุ่มทะลุแก๊สทะลุฟ้าทะลุแก๊สเครือข่ายพีมงพีมูฟหรือราษฎรหยุดเอเปก 2022 ไม่ว่ามึงจะใช้ชื่อบ้าบออะไรก็ตามมาก่อม็อบป่วนการประชุมเอเปกก็เชื่อได้ว่ามาจากการสนับสนุนจากองค์กรต่างชาติเหล่านี้แน่นอนจากพี่จ๋า นอกจากนั้นแล้วเอกสารชุดนี้ยังระบุอีกว่า แอมเนสตี้มีเป้าประสงค์ในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงพระราชกำหนดฉุกเฉินและกฎหมายต่างๆที่ขัดขวางสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเมื่อแอมเนสตี้ที่อยู่ในฐานะองค์กร NGO ต่างชาติแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายของไทยนั่นหมายความว่าองค์กรต่างชาติรายนี้พยายามแทรกแซงกฎหมายของไทยและเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด สิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือการที่แอมเนสตี้ปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวด้วยการเชื่อมกับเครือข่ายม็อบคนกลุ่มน้อยใหญ่ทั้งหลายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวก NGO และมันก็ดูคล้ายกับว่าพวกเขากำลังกลัวกฎหมายควบคุม NGO ที่รัฐบาลกำลังผลักดันซึ่งต้องรวมตัวกับ NGO องค์กรอื่นๆให้แน่นแฟ้นเข้าไว้เพราะในอนาคตอันใกล้นี้พวกเขาจะต้องร่วมกันเคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมาย NGO ไม่งั้นทุกกลุ่มจะโดนตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงว่ารับเงินมาจากไหนเอามาทำอะไรเอาเงินไปใช้ทำตามเป้าประสงค์จริงหรือเปล่าหรือแอบเอาไปซื้อแกดเจ็ตและถ้าตรวจสอบมันเข้มข้นมากลุงแก่ใจดีสปอร์ตอาจจะตัดท่อน้ำเลี้ยงก็เป็นได้ ดังนั้นเราจึงต้องสนับสนุนกฎหมายควบคุม NGO ให้สุดซอย และพวก NGO ระยำที่รับเงินต่างชาติมาแทรกแซงไทย ก็ไม่ควรจะให้อยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป โดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กลุ่มม็อบราษฎรได้แถลงข่าวที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ หรือ FCCT ถนนเพลินจิต กรุงเทพ กลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ซึ่งเป็นการรวมตัวของภาคประชาชนหลายภาคส่วน จัดแถลงข่าวการเคลื่อนไหวคัดค้านการประชุมเอเปก 2022 จึงน่าสนใจว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้สอดประสานกับเอกสารของแอมเนสตี้ที่ให้ทีมงานในประเทศไทยเดินหน้าสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วงโดยเจาะจงถึงงานประชุมเอเปกนั่นเอง สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
ถ้าเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์นะครับไปดูกระบวนการวิเคราะห์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา นะครับในมุมมองของเพจต่างๆในการนำเสนอ นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับแปลกใจไหมที่ม็อบ3นิ้วมีกลุ่มองค์กรต่างชาติอย่าง Amnesty International เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งรับทุนของต่างชาตินะครับเข้ามาทำกิจกรรมนะหรือมาป่วนนะภาษาไทยก็เรียกมาป่วนมาก่อความวุ่นวาย ซึ่งตอนนี้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการห้ามนะฮะชุมนุมประท้วง บริเวณโดยรอบสถานที่จัดมีการชุมนุมเอเปกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ชัชชาติ ซึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครจัดจุดผู้ชุมนุมให้ นะฮะตอนนี้เขาจะขวางประเด็นที่น่าสนใจคือมีองค์กรต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยมาทำการต่อต้านทำไมเป็นแบบนั้นนะฮะประการแรก เขาได้รับทุนเพื่อทำการสนับสนุนนะครับส่วนหนึ่งแต่เป็นกำลังสำคัญไหมไม่มีกำลังพวกนี้ไม่มีกำลังมีแต่กระดาษนะไม่มีกำลังเพียงพอไปใช้คนในพื้นที่ นะยุยงแบ่งแยกให้ทุนในการสนับสนุน นะครับพยายามจะดึงเรื่องของประเทศพม่า ประเทศเพื่อนบ้านมาเป็นประเด็นเชิงความขัดแย้งเพื่อที่จะให้แบ่งแยกกดดันเล่นงานพม่า เพราะตะวันตกต้องการแหล่งน้ำมันในบกนะครับของประเทศพม่าที่รัฐยะไข่ซึ่งที่ผ่านมามีการเจรจาตั้งแต่ยุคสมัยองซานซูจี นะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแต่องซานซูจีปฏิเสธจึงเป็นที่มาของการยุโรปนะฮะยุให้มินอองไลน์ ทำการยึดอำนาจองซานซูจีพอยึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยก็ไปบีบมินอองไลน์อีกทีก็เพื่อต้องการแหล่งน้ำมันในรัฐยะไข่ซึ่งมุสลิมโรฮิงญาอาศัยอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะช่วงองซานซูจีก็เป็นที่มาของการกวาดล้างมุสลิมโรฮิงญาเป็นการต่อสู้สงครามระหว่างชาวพุทธ กับชาวอิสลามนะจนไล่ชาวมุสลิมโรฮิงญากว่า 700,000 คนไปอยู่ที่บังกลาเทศจนถึงปัจจุบัน นะครับความขัดแย้งดังกล่าวมีต้นเหตุมาจากแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่นะครับเพราะตะวันตกไปฝึกไปยุเอากำลังไปฝึกกับไอซิส นะครับบอกว่าจะต้องแบ่งแยกประเทศเป็นเขตปกครองพิเศษแต่ตอนนั้นสหรัฐอเมริกาไม่ยอมนะครับเป็นที่มาของสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในรัฐยะไข่ คราวนี้หลังจากที่มีการรัฐประหารเขาก็พยายามกดดันทุกอย่างพยายามทำการเจรจาทำการกดดันเป้าหมายของตะวันตกทุกครั้ง ที่จะไปทำการกดดันประเทศที่ทำการยึดอำนาจ หรือไม่ยึดอำนาจ มีเป้าหมายคือแหล่งพลังงานเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็น ทองน้ำมันแก๊สและธาตุนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรัฐนี้นะฮะก็เหมือนกันเขาใช้เพียงนะฮะการประชุมเอเปกเป็นเครื่องมือใช้เพียงคนไทยนะเด็กที่ไม่ประสาทางการเมืองเข้าใจโอ้ยเท่เป็น democracy เป็นประชาธิปไตยเป็นเพียงเครื่องมือ นะครับทางการเมืองเพื่อ เกิดการปะทะกันขึ้นมาก็จะออกแถลงการณ์นะบอกว่าปะทะกันไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น เพื่อจะได้ให้เห็นถึงทุน ที่ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน เป้าหมายทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาก็เป็นเพียงผู้ให้การสนับสนุน นะครับม็อบ3นิ้วในการเคลื่อนไหวก่อความวุ่นวายในการประชุมเอเปก จะประสบความสำเร็จไหมยาก นะครับแต่เมื่อไหร่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น หลังจากที่มีคำสั่งห้ามชุมนุมไปแล้ว นะครับ เมื่อนั้นเขาก็จะออกแถลงการแต่สุดท้ายปลายทางยืนยันฟันธง แกนนำม็อบทั้งหลายถ้าถูกจับกลุ่มได้ติดคุกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย